ยู ยี่สิบ นัดแรกฟอร์มปัง ชนะฮ่องกง สาม เซตรวด สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตาม ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลปรินเซสคัพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge ครับครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แข่งขันกันที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับผลการแข่งขันนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฮ่องกงนะครับ และเป็นทีมชาติไทยนะครับ เจ้าภาพชนะฮ่องกงไปได้แบบสุดมันนะครับ สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับ ส่วนคู่อื่นๆนะครับก็จะมีนะครับ อินเดียนะครับชนะสิงคโปร์ สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อแปด นะครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับ อุซเบกิสถานพ่ายให้กับมาเลเซีย สองต่อสาม เซตนะครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะครับพรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะพบกับสิงคโปร์เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าฟอร์มน้องๆ ยู ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์อยู่พอควรนะครับ ก็อย่าลืมเชียร์กันด้วยนะครับสำหรับสาวไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับ แข่งขันกันจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ รุ่นนี้เพื่อที่จะเป็นเจนใหม่นะครับ ที่จะขึ้นมาทีมชาติชุดใหญ่ได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ